สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจ้าจงอย่าหัวร้อน สวนมาเจอสวนผัก
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> มากับเสียงเพลงนะครับ ช่างยันฮะโอ้โหไม่มาตั้งหลายวันนะครับไม่รู้ว่า FC จะคิดถึงช่างยันบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้ยังอยู่กับช่างยันอีกแล้วนะฮะ เจอกับช่างยันก็เจอกับมาโยงขวาโอ้โหคู่ต่อสู้เปิดอะไรมาเนี่ยครับ เป็นตะบองคู่เอ๊ะตะบองคู่มาแปลกๆแบบนี้โอ้ตะบองคู่ ม้ามังกรโอ้มีด้วยเหรอโอ้ my god โอ้ my god เอ้าโดนแทงเข้าแล้ว โดนแทงเข้าแบบนี้อ๋อทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยของเรา เราจะทำยังไงนะฮะ นะ กินข้างล่างนะกินข้างล่างเขากินตัดบนกินตัดบนเขากินตัดล่าง แต้มนี้ไม่รู้จะทำอะไรเอาเบี้ยแทงม้าเราไปก่อนกินสัตว์ใหญ่เอากินเอากินพองกินพองก็กินเอาโคนกินกวบเข้าไป นะม้าต้องเด้งม้าต้องหนีม้าไม่หนีก็เบี้ยกินเข้ามาเอาเบี้ยกินเข้ามาแบบนี้ ก็ต้อง เอาเบี้ยกินกวบไล่ม้าเข้าไป ม้ากลับไปม้ากลับไปนะ ม้ากลับไปเบี้ยด้านขวามือจะขาดอ๋อเบี้ยเสริมเข้าไปเพราะม้าผูกอยู่ ถ้าคู่ต่อสู้ เอาเบี้ยแทงเม็ดโอ้โหแล้วทำยังไงเอา เม็ดขึ้นไปขายนะเอาให้เบี้ยกินเราจะได้เบี้ยคู่เอาคู่ต่อสู้ไม่ยอมกินอีกนะแหม เมื่อไม่ยอมกินแต้มนี้เขาเสริมเม็ดเข้ามาเราก็ ต้องขยับขยายนะหมุนตัวหาตำแหน่งก่อนนะครับ แต้มนี้จะ ยกม้ามากดตรงนี้โอ้ไม่ดีนะเบี้ยขาด จังหวะนี้ก็เสริมเบี้ยเข้าไปก่อนคู่ต่อสู้เสริมเบี้ยเข้ามาเหมือนกัน เสริมเบี้ยเข้ามาแต้มนี้ เรากินตัด หรือเราเอาเบี้ยแทงสวนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เขากินออกนอกเรากินโอ้ไม่เราแทงม้า โอ้ไม่ได้อะไรนะ เสียเบี้ยอย่างนั้นเสียเบี้ย แต้มนี้เราก็จะหมุนม้าดีไหมหมุนม้าอ๋อหมุนม้าไม่ได้นะหมุนม้าไม่ได้เรือขาด เรือขาดหมุนมาด้านล่างเบี้ยขาด เอาเรือออกมา กดกินเม็ดก่อนดีกว่านะฮะ เม็ดเขามีโอกาสขาดแล้วก็เบี้ยหน้าเม็ดก็ขาดด้วยนะครับแต้มนี้ก็เอาเรือมากดกินเม็ดกินเบี้ย แต้มนี้คู่ต่อสู้ขึ้นขุนมา ขึ้นขุนมา แล้วเราโอ้ คู่ต่อสู้ แทงเบี้ยได้ปะ แทงเบี้ยได้ไหมแทงเบี้ยก็ไม่ได้ แทงเบี้ย โอ้ my god ทำยังไงดีอะ แต้มนี้ก็ ยังไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันนะเอาเรือมา กันเบี้ยหงายก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าดูแล้วเห็นตำแหน่งของ ม้าเขามาโอ้โหกินตัดเลยเขารู้เลยเอากินตัดเรากินโก้เข้าไปด้วยเขากินเรือใช่ไหม เขาต้องกินเรือแต้มนี้เอาโหก็กินเรือเราก็กินกวบเข้าไปด้วย แต้มนี้คู่ต่อสู้คงจะเห็นนะครับแต้มเอามาตีผ่องแล้วก็เรากิน เราใช้โคนกินเขาใช้เบี้ยกินเบี้ยหงายนะฮะ โอ้โหแบบนั้นเราไม่ได้ก็ตีผ่องเข้ามา ตีผ่องลงมาก็หนีลงมานะครับนะกินไม่ได้นะกินแล้วก็โอ้โห ขาดหมดเลยนะครับนะเกมนี้นะสงสัยจะแย่แน่นอน จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ บก ทำไมเราไม่กินก็ยังไม่หิวสิครับ จังหวะนี้โอ้ my god โอ้ my god เอาขายคนแบบนี้เข้ามา แล้วเราจะทำไง เรากินเราเอาเบี้ยกินเขากิน เราหงายเอากินโคนนะกวบเข้าไป บุงบามหรือเปล่านะครับคุณ อ๋อเจ้าจงอย่าหัวร้อนนะเจ้าจงอย่าหัวร้อนโอ้แต้มนี้เขาใช้ม้ากินจับกินเบี้ยอ๋อจับกินเบี้ยจับกินเม็ด จังหวะนี้ เราเอาโคนไป แทงม้าได้ไหมเอาโคนไปไล่กินม้าเข้ามา ก็ต้องหนีม้านะ เอาม้ากินเบี้ย เราก็กิน เอาโคนไล่ไม้ไปก่อน นะเสียตรงนู้นนะแต่ได้ตรงกลาง ว่ากันไปนะ เขากินเอากินเราก็ต้องกินนะครับแต่นี้เขากินไปแล้วนะกินไปแล้วเราก็เอาม้ากินม้ากวบเข้าไป เขาใช้เรือกินเข้ามา โอ้ตีลุกโอ้โหตีลุกเสีย ตีลุกเราเสียเรือ เอาขุนขึ้นไปก่อนได้ไหมเอาขุนขึ้นไป เบี้ยเอาเขากินสองอีกโอ้โหกินลุกอีก โอ้ ยังไงแต้มนี้ชุลมุนไป กันใหญ่แล้วนะครับโอ้โห แหลกหมัดกันน่าดูเอา ให้เขากินสองไปนะ กินมาเอาเราก็กินด้วยนะ เราเอา เบี้ยกินเบี้ยเขาเอาม้ากินเอาม้ากิน เรากินเข้าไปก่อน เขาใช้ม้ากิน เขาหรือตีลุกเราม้าบังได้นะ ก็เอาม้ามากินแบบนี้ เขาเบี้ยแทงขึ้นมาก็กินสองนะครับ แต้มนี้เพื่อความปลอดภัยเอากุ่นขยับไปก่อนดีกว่านะฮะโอ้โหอยู่ไม่ดีนะ ขยับเอาไปก่อนนะฮะ กู้ต่อสู้แทงเบี้ยไม่ได้เอา อ๋อ เขามา เอาเรือมาจับกินเบี้ยเราก็นะ ยัดโคนเข้าไปก่อนได้ไหมหรือกินเบี้ยไปเอากินเม็ดไปก่อนกินเม็ดไปก่อนนะ เอาต่างคนต่างกินนะกินบันเทิงกันหมดนะ แต่แบบนี้ก็เอาโคนยัดเบี้ยเข้าไปตัวหนึ่ง นะ ยัดเบี้ยเข้าไปเข้ามากินก็เอามา ต่อกินม้าไป นะ หรือเอาโคนกลับมากินก็ได้นะ กูต่อสู้หลบนะเพราะว่ากลัวเสียเรือ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่น่ามีอะไรก็โคนกินเบี้ยกบเข้าไป โอ้ my god แทงมาแบบนี้เราก็แทงสวนเข้าไป จังหวะนี้คู่ต่อสู้ เอาเบี้ยแทงสวนอีกไหม เอาแทงสวนกินม้า โอ้เอาม้าไปจับกินโคน เอาม้าไปจับกินโคนแล้วก็มายกเข้าไปกันเบี้ยแทง กันเบี้ยแทง เบี้ยแทงมาเรามีโคนกิน เรามีโคนกินโอ้ โอ้แต้มนี้สวยงามนะครับนะ ก็นะตามชื่อเรื่องนะฮะสวนมาเจอสวนผักนะครับเจ้าจงอย่าหัวร้อนนะครับเราเอา โคนกินเบี้ยนะเขาใช้ม้ากินโคนนะแล้วเราก็ผ่องนะนี่เอา กินต่อมาเราผ่องก่อนนี่สวยงามผ่องกินม้า หลงกลซะแล้วนะครับเอาถอยสกูกลับมา เอาม้ากิน ม้ากินไม่สวยนะเอา โคนกินดีกว่ากวบเข้าไป สวยงามแม่ เอาขุนมาติดก็กินเบี้ยของชำรวยไปอีกหนึ่งตัว ถอยกลับไปเอาไปที่ของแปดเอาจับกินม้า ขุนขึ้นไป เอาแล้วนะครับนะโอ้ จังหวะนี้เขาใช้ขุนมาติดเรือเอาเรืออยู่ไม่ได้นะ เรืออยู่ไม่ได้แหม เอามาขึ้นไปไม่ได้นะโคนขาดต้องถอย เรือก่อนดีกว่าไหมขยับเรือไปก่อนนะ ขยับเรือออกไปก่อนหรือจะถอยโคน เอาโคนมาก่อนแล้วกันนะ โคนมาก่อนนะ กันคู่ต่อสู้ขึ้นมาเอาโคนขึ้นมากันจะกิน เบี้ยคว่ำก็เอาโคนผ่องเข้าไป ได้จังหวะเอาได้จังหวะก็เอาเรือ ผ่องเข้าไป โอ้ถอยลงไปอีกเอาเรือขยับ ไปของ7นะ ริมสุดไปเลยนะ คู่ต่อสู้เอา ไม่ห่วงขุนจะมาลุยกับเราหรอเรามีม้าเอาม้าโยกเข้าไปจับไล่เรือ ไล่เรือเรือไปไหน เอาเรือตีลุกเอาตีลุกเราก็ ขึ้นไปสิครับนะ ขึ้นไปขึ้นไป ดันขึ้นไป เอาเรือมาหลังบ้าน มาหลังบ้านเราไม่กลัวนะ เราไม่กลัวเราดันเบี้ยขึ้นไปเขาใช้ โคนกินไม่ได้นะม้าผูกอยู่เอาดันเบี้ยขึ้นไป นะ แต้มนี้ก็สำคัญนะเขาตีพองเอาตีพอง ตีพองติดเรือดีไหมไม่ติดนะหนีขึ้นไปเลยดีกว่านะ เอา คู่ต่อสู้ขยับขุน ขยับขุนจังหวะนี้ก็ เอาม้า ยกเข้าไป นี่คู่ต่อสู้โดนแต้มนี้อีกแล้วเอาม้าผ่องเข้าไปโอ้โห แหม นึกว่าของฟรีไม่มีในโลกเอา เรือมาจับโคนก็ หนีอะไรก่อนดีกว่าหนีโคนก่อน เอาหนีโคนเข้าไปแล้วก็ เอาขุนขึ้นไปหรือมาตีพอง เอาขุนขึ้นไปเอาขุนขึ้นไปก่อน เอาเขาลุกลุกก็ซิกแซกสิครับขึ้นไปอีกจนแล้วนะ ลุกเข้ามาอีกก็กินเบี้ยกู้เข้าไปของชำร่วยเอาลุกอีกเอาม้าบัง เอาม้าบังเข้าไปเอา ขุนไปไหนเอาขุนจะไปติดกินเรือใช่ไหมขยับออกก่อน อยู่ที่ของ8นะนะอยู่ของ7นะ แล้วก็ขยับโคนขยับขุนขยับม้าเข้าไปนะ เอาอะไรอ่ะ ขุนเข้าไปเอา ขุนเข้าไปเอากันก็เอาม้าเข้าไปอีก มาย่ำเข้าไปอีก เอา กดขุนเข้าไป เอาขุนวิ่งเข้าไป เอา มาให้มาไม่ให้ออกด้านนี้ ไม่ออกด้านนี้ก็โคนแล้วกัน โคนแล้วกัน เอ๊ะมีแต้มลูกจนไหม จังหวะนี้ โอ้มากันขวามือ เอาขุนออกก็ตีลูกอีก เอาโคนตีลูก เอาเรือตีลูกก่อน เรือตีลูกแล้วก็เอาโคนขึ้นไป นะ เอาโคนขึ้นไปหวังว่าสกรูถอยลูกจนนะ เอาเขาเอาเรือมากัน เอาเรือมากันก็ ถอยเรือลงมาสิครับอ้าวเตรียมลูกจนอีกแล้ว เพราะว่าขุนเขาออกไม่ได้ นะอ้าวคู่ต่อสู้โยนเรือให้กินเลยอ้าวเรือให้กินไม่อับนะครับ เอาเรือกินเรือกบเข้าไป แล้วก็ขึ้นไปเอาเรือ ลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กันเยอะๆนะครับนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ FC นะฮะหายไปหลายวันแล้วก็นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย